โจรจากหลังคาลงมา
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลี้ยงข้างๆรถนี่ไม่เพราะว่าจะได้ไม่ต้อง
เอามา
เดี๋ยวดูให้
คุยๆก็เดี๋ยวมันจะไปเหนียว
อืมมันจะมันเหนียว
วันนี้ได้กินน้อยหน่อย
อ่า
คนเลี้ยงน้อย
โอ้โหเฮียเลี้ยงลิง
ลิงลิงอ่า อ่าอ่าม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 า
คนปีลิงเลี้ยงลิง
เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้หยิบให้ใจเย็นใจเย็น
อ้ายเบาๆลูกใจเย็นลูกใจเย็น
อ่า
ใจเย็นลูกใจเย็น
เย็นเย็นอ่ะ
อ่า <laughs> ตื่นเต้นนาเอื้มเอามาเลี้ยงได้เลยที่เราซื้อไว้อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็ส่งเข้ามาก็ส่งให้ได้
ไอ้ยาอย่าตีกันอย่ากัดกันลูก อืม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 
เออเดี๋ยวดิอ่ะมีไม่ได้
เออ อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันเอ้ยเออ
วันนี้ยังดิบอยู่เลยอ่ะ
อ๋อที่ดิบๆก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องให้มัน
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบให้หมดไบร์ทมาแล้ว
ไอ้ใบไม่ลงอยู่แล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ดิบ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 ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ยกมือขึ้น
กินวันไหนวันนี้วันนี้กล้วยดิบจริงๆเลยนะเพราะว่า อดไงวันนี้ มันหิว
ขนมนี่เทเลยเทยาวๆอ่ะเทให้ยาวๆตัวเล็กจะได้กิน
เทแล้วใช่ไหม อ่ะ
นั่นแหละ
อ่า อย่างนั้นตัวเล็กได้กิน
เอามากินกันลูกมาโอ้โหไม่ค่อยได้กินเลยเหรอวันเนี้ย
อ่าพวกข้าวโพดพวกกล้วยเนี่ยตัวใหญ่มันจะแย่งหมด อ่าหายไปในพริบตา
โอ้ยดูคนหนึ่งหยิบต้องหลายอัน
อ่าเทอย่างที่หนูเทเนี่ย
อืม
แ
โหแต่เยอะจริงๆนะน่ะ
อ้าวมา
เขียวแล้วมันเขียวแล้วอ่ะกินไม่ได้แล้วมั้งรู้ด้วยนะ รู้ว่าเขียวกินไม่ได้อ่ะอ่ะ
ไปลงมาดูไป
โหมันไม่กล้าลงอยู่แล้ว
มันมองยังไงก็น่ากลัวแต่ว่ามันก็ไม่น่ากลัว
หมดยัง
ยังเหลือ
อย่างที่คิด
ยังเหลือข้าวโพด
เอ้ยแล้วน่าศรัทธาล่ะฮะ เปิด ก็ไม่เปิดไฟที่ว่าเปิดไฟสวย
เอาลูกมากินแล้วมากินแล้วเดี๋ยวไม่มีใครมาแล้วนะลูก
ใช่ต้องกินดูกันนะ
กินกันแล้ว
ๆก็เป็นสถานที่เที่ยวค่าเข้าคนก็หลายร้อย อ๋อแต่พรุ่งนี้มีมี
อ่ะลูกอ่ะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะลูกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาไล่กันเหรอ นั่นก็คือลิงเหรอต้อง โอ้โห เขาคนละฝูงกันน่ะ
เฮ้ย กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
อืมอ่ะลูกอ่ะ อ่ะ อืม อ่ะลูกอ่ะ รถตัดหน้าไปแล้วลูกอ่ะชุบตัวใหญ่ตัดหน้าไปอีกแล้วลูก
มีตัวไหนร้องวะ
เราก็จะโยนให้เหมือนกัน ตัวเล็กอ่ะลูกอ่ะ
หมดแล้ว
ไป
เอาตัวไหนเดียว แยกกันมือ
ไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไป
ไปละเลี้ยงลิง
เลี้ยงลิง
ขำอะไรนะวัด ถ้ำน้ำเหรอ
ถ้ากับไอ้ตรงนี้ไม่ได้กินนะถอยไปข้างหลัง
เท่ากับเหมือนมีสามกลุ่มอ่ะ
เออมันสู้กันโอ้
มีสามกลุ่ม
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวมันสู้
อ๋อกลุ่มนี้ก็กลุ่มเดียวกันเองก็ไปนู่นเหมือนกันไง
ใช่ไงไอ้ทางนู้นก็
เออ
สู้กันงานโอ้ไว้งงเลยเว้ย
งงไหมลูก
งงเลย
<laughs>
ไอ้ไว้มองแล้วงงเลย
เรายังไม่ได้จ่ายเขาได้ห้าสิบบาทใช่ไหม
โอ้ยอย่างนี้เท่าไหร่ก็ไม่พอมันสู้กันหื
ใช่เท่าไหร่ก็ไม่พอ
แล้วไอ้ตัวเล็กไม่ได้กินหรอกไอ้ตัวใหญ่อะกินจน
เลี้ยงให้กินได้ทั้งวันแหละ ก็ยังดีนะเขาแบบว่าเขายังมารยาทดีนะเขาไม่แบบมาแย่ง
แต่เมื่อกี้มันสู้กันใหญ่โอ้โห
อะไรมากมาย อ่า
อืมคนละพวกกันไง
เหรอ
นี่คือพวกนั้นเนี่ย
นั่นน่ะรู้สึกจะมี
เหรอ
อืม
สามพวกอะนะ
อ๋อนี่พวกนึง
นี่นี่พวกไง
พวกก็นั่งมองตรงนี้ไง
นี่อีกพวกหนึ่งอื
โอ้โห
ม
เอาอีกไหมเอาอีกพวกไหม
ไอ้พวกไหมไอ้พวกไหม
ไม่อะไม่เอา
ไหนพวกไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
เนี่ย
นี่พวกนี้ไง
อ๋อ
มีพวกด้วย
นี่
โอ้โห
อืม
เอาไหม
นี่มีกล้วยป่ะ
เนี่ย
กล้วยหมด
ไม่มีละมีแต่ข้าวโพดละ
หมดแล้วหมดแล้วจริงๆวันนี้